ครับ ปลูกหลายอย่างครับ มีไอ้มะระ
ครับผม
ไอ้ บักถั่ว บักแตง แล้วก็บักบวบเหลี่ยม
อืมครับครับ
แล้วก็พริกหยวกก็มีครับ
ครับ
ผักบุ้งก็มี
ครับ
หลายอย่างอยู่ครับ ตลาดบ้านเราก็พอไปได้อยู่ครับ
ครับ
ไอ้ มีไอ้ ไอ้พ่อค้าเพิ่นแล่นมาเอาอยู่สวนเลยครับ
อ๋อ ครับ โอ้ ว่าแต่เราปลูกหยังขึ้นมาเพิ่นก็มาเอาผลผลิตเราเลย
ครับผม อ่า แม่นครับ
ครับ ในร่องเพิ่นนี่ก็ปลูกผักใส่อีก
เพื่อบ่เป็นเสียพื้นที่ว่างเปล่า
โอ้ครับครับ โอ้ เฮ็ดให้พื้นที่เรามีประโยชน์
ครับผม
ครับ บ่ต้องกลับตลาดยากเลย
บ่ต้องกลับตลาดยากครับ เพิ่นแล่นมารับเอง
ครับ อืมย้านตั้งแต่
เพิ่นรู้ว่าเรามีของ
ครับ ย้านแต่เราบ่มีของให้เพิ่นเนาะ <chuckles>
<chuckles> ย้านแต่มีของ อา ครับผม <chuckles> คืออยากเฮ็ดก็ เราก็ จะคิดก็คิด อย่าคิดโดนครับ เราก็ฟ้าวลงมือเฮ็ดทำเลย
ครับผม
มันจั่งได้เห็นผลเร็ว แต่ถ้าแต่ช้าปึ๊บมันก็สิบ่ทันเขาอะนะครับ
อืม ครับผม
มันก็เป็นสภาพอากาศ เราก็คือคอยศึกษาไปนะครับช่วงนี้
อืม ครับครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงเกษตรครับพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดผสมผสานเนาะครับเนาะมีหลายอย่างมีเทิงบักถั่วเทิงบวบงูบ่ครับ
ครับ
เป็นบวบเหลี่ยมเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมเดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นครับผมนี่เจ้าของแปลงเพิ่นอยู่นี่ครับ สวัสดีครับน้าครับ
อาสวัสดีครับ
ครับผมน้าชื่อหยังน้อครับ
ไอ้ สมชัย บุรกรครับ
ครับผมพิกัดแปลงนี้อยู่ไสน้อครับ
ไอ้ บ้านทุ่งพายครับ หมู่สาม
ครับผมบ้านทุ่งพายตำบลใดครับ
ตำบลหนองหัวช้างครับ
ครับผม
อืม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผมนี่ครับพี่น้องครับขออนุญาตชมสวนหน่อยเด้อครับเด้อ
อ่า ครับผม ครับ
ครับผมสวนน้านี่เฮ็ดหยังแหน่ครับอยู่ในสวนเรานี่
ครับ ปลูกหลายอย่างครับ มีไอ้มะระ
ครับผม
ไอ้ บักถั่ว บักแตง แล้วก็บักบวบเหลี่ยม
อืมครับครับ
แล้วก็พริกหยวกก็มีครับ
ครับ
ผักบุ้งก็มี
ครับ
หลายอย่างอยู่ครับ
พื้นที่จักไร่ครับอยู่นี่
พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณไร่กว่ากว่านี่ครับ
โอ้ ไร่กว่าๆเฮ็ดทุกอย่างเลยตัวนี้ครับอยู่ในนี้
แม่นครับ
โอ้ ได้ยินข่าวว่ามีโคกหนองนาทางหลังนำบ่ครับ
อ่า แม่นครับ
โอ้ เฮ็ดโคกหนองนานำเนาะ
ครับผม
ครับบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นผักหมุนเวียนบ่ครับอยู่นี่
ครับผม ครับ พืชผักหมุนเวียนครับเกษตรของเรา
อืม ครับครับนี่ครับ เอาเริ่มแรกนี่นะครับเราเฮ็ดจั่งใดปลูกมะระนี่ครับ
ก็เริ่มแรกก็การเตรียมดินนี่ล่ะครับ พรวนดิน
อืม ครับครับครับ
รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้วัวเรานี่ล่ะครับ
อืม ครับผม
เราก็เริ่มปลูกธรรมดาของเรานี่ล่ะครับ
เริ่ม ครับ เริ่มแรกเอาเมล็ดบ่ครับมาปลูก
ครับ เมล็ดมันครับ เราก็กล้าเพาะถาดนะครับ จั่งทันได้ลง
อ๋อ เราเพาะถาดไว้ก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ครับผม เราก็เอามาลงในนี้เลย
ครับ ผม เราก็เตรียมแปลงไว้ บัดพอมะระเราใหญ่ขึ้นส่ำหนึ่ง เราก็ลงปลูกลงใส่แปลงเราเลยนะครับ
ครับผม โอ้ เริ่มแรกเราเตรียมก่อน
แม่นครับผม
ครับผม นี่ครับ ลงทุนหลายบ่ครับเราเฮ็ดมะระนี่
ก็ บ่ค่อยหลายดอกครับ แต่ว่าในมันจะแพงแหน่ครับ ในมันจะถูกเม็ดละสองบาท
อืม โอ้ เม็ดละสองบาทครับ
ครับผม
เราซื้อเป็นป๋องมาบ่ครับหรือจั่งใด
เราก็ซื้อเป็นซองครับ
โอ้ เป็นซอง
ครับผม
เราก็เป็นพันธุ์เราเองเลยบ่ครับ
ก็พันธุ์ ไอ้ ตลาดครับ
อืม ตลาดเพราะว่าเราก็
เราซื้อเป็นซอง เราก็ซื้อยกเป็นแพ็กนั่นนะครับ
ครับครับครับ โอ้ เราก็ซื้อมาเลย
แม่นครับผม
แพ็กหนึ่งนี่เราประมาณจักบาทครับบาด
แพ็ก ไอ้ ถ้าเป็นซองน้อยน้อยมันจะซอง มันจะมี ยี่สิบเมล็ดหนึ่งครับ สิบเมล็ดนี่ล่ะครับซองยี่สิบห้าบาท
อืมครับครับ ครับผม
เราก็ซื้อ
ขึ้น
เราก็นับเบิ่งว่าพื้นที่เราสิใช้จักในจั่งซี้นะครับเราก็นับเบิ่ง
ครับ ครับครับ
เราก็จั่งค่อยไปซื้อเม็ดพันธุ์มันครับ
ครับ ระยะเก็บนี่เราจะเก็บประมาณจักเดือนครับจั่งสิวายนี่
มันก็แล้วแต่เราคือกันครับ ถ้าบำรุงดีมันก็อยู่ได้โดนนะครับ
อืมครับครับครับ
มันก็อยู่ได้หลายเดือนอยู่
ก็อยู่กับเราบำรุงเนาะ
ครับผม
เพราะว่านี่เริ่มแรกเริ่มขายนี่ประมาณจักเทื่อล่ะครับนี่เราเก็บผลผลิตขายนี่
กำลังเก็บนี่กำลังได้บ่ทันโดนครับ กำลังสามสี่มีดห้ามีดนี่ล่ะครับ
โอ้ ครับครับ เป็นไดครับตลาดเราบาด
พอละ ตลาดบ้านเราก็พอไปได้อยู่ครับ
ครับผม
ถุงละร้อย ร้อยกว่าอยู่ครับ
โอ้ ยามมื้อเช้านี่เรามาเอาแล้วก็ได้ประมาณจักร้อยครับบาดต่อมื้อเรานี่
ต่อมื้อบ่ครับ
ครับผม
มันก็ผสมผสานหลายอย่างเนาะครับ
อืมครับครับ
มันแต่ต่ำก็ประมาณมื้อละพันกว่าบาทอยู่นี่ล่ะครับ
โอ้ พันกว่าบาทนี่ก็
ครับ
พออยู่ตั่วนี่ครับ
ประมาณเก็บสองมื้อเก็บเทื่อหนึ่งนะครับ
ครับ มีผู้มาเอาเองเลยบ่ครับนี่
ครับ ไอ้ มีไอ้ ไอ้พ่อค้าเพิ่นแล่นมาเอาอยู่สวนเลยครับ
อ๋อ ครับ โอ้ ว่าแต่เราปลูกหยังขึ้นมาเพิ่นก็มาเอาผลผลิตเราเลย
ครับผม อ่า แม่นครับ
ครับครับ
เพิ่นแล่นมาเอาฮอดสวนเลยครับ
นี่ครับ ครับ โซนทางนี้ก็จะเป็น อู้ เฮ็ดหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ พวก อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ครับนี่ ตาข่ายบ่
ไอ้ตาข่ายครับ
ครับผม เราซื้อมาแบบใดครับบาด
ครับเราซื้อมาแบบ มันจะเป็นไอ้ม้วนนะครับ ม้วนละร้อยจั่งซี้ครับ ซื้อธรรมดา
อ๋อม้วนละร้อยก็ได้หลายแม่นบ่ครับนี่
ครับได้หลายอยู่ครับ
ครับ ส่วนนี้เราก็เอามาเฮ็ดปลูกใหม่อีกได้อยู่บ่ครับนี่
แม่นครับ แต่อันนี้เรารื้อเราก็ลงปลูกใหม่ก็ได้ครับ
อืม ครับผม
แต่ข้างเทิงเราบ่ต้องรื้อออกนะครับ
ครับ
เราจะรื้อแต่ทางข้าง
เราจะลงทุนเทื่อเดียว
ครับ แม่นครับ
โอ้ ก็อยู่ได้หลายปีเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับผม เบิ่งพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นบวบงูบ่ครับนี่
ครับ บักบวบเหลี่ยมครับ
บวบเหลี่ยม โอ้ นี่กำลังขึ้นเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
นี่ ตรงนี้ก็กำลังได้ผลผลิตคือกัน
อา ครับผม กำลังเก็บได้สองเทื่อครับ
ครับ โอ้
กำลังจะคัดขึ้นงาม
นี่เนาะครับเราก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ ปลูกลงไปนี่เราก็ ตรงนี้ก็ใช้ในเมล็ดคือกัน
แม่นครับในเมล็ดส่ำกันครับ
ครับ ระยะห่างนี่ครับบาดเราปลูก
ระยะประมาณหกสิบเจ็ดสิบ ไอ้ เซนนี่ล่ะครับ
อ๋อ
แล้วแต่
โอ้เราก็สักไม้ใส่จั่งซี้เลยตั่วครับนี่
ช่วงนี้หน้าร้อน แม่นครับ สักไม้ขึ้น
อ๋อ เอาเชือกใส่เลย
ให้มันไต่ขึ้นนำเชือก
โอ้ วิธีเฮ็ดนี่ง่ายบ่ครับนี่หรือยากอยู่บ่นี่
ก็ ง่ายอยู่ครับ
อืม
ขั้นแรกเราก็ขึงเชือกมัดเชือกไว้ท่าเลย เราก็จั่งค่อยปลูก
ครับ โอ้ ขึง ขึงไว้ก่อนเลย
แม่นครับผมขึงตามหลุมตามหลุมเขาเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เราหยอดเมล็ดลงในดินเลยก็ได้ครับ
อืม
เราบ่ต้องกล้าก็ได้
ครับครับ โอ้ ตรงนี้บวบงูเพิ่น เอ๊ย บวบเหลี่ยม
ครับผม บวบเหลี่ยมครับ
ครับผม เพิ่นจะ เพาะเมล็ดในดินเลย
แม่นครับ
ครับผม
เราจะปลูกเลย
อืม บ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวตั่วครับอยู่ในสวนนี่เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับนี่ อยู่ในร่องเพิ่นนี่ก็ปลูกผักใส่อีก พู้นครับ เป็นผักบุ้งบ่ครับนี่
แม่นครับผม
โอ้เป็นผักบุ้งหยังครับนี่
ไอ้ ผักบุ้งจีนเรานี่ล่ะครับ
อืมผัก
เราก็ซื้อซองมาหว่าน
ครับ
ใส่แปลงมันครับ เพื่อบ่เป็นเสียพื้นที่ว่างเปล่า
โอ้ครับๆโอ้เฮ็ดให้พื้นที่เรามีประโยชน์
ครับผม
ครับโอ้ก็ปลูก
ผสมผสาน
ครับคะน้าแหน่เนาะ
ผักคะน้าก็มีครับ
ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเลยพู้น ผสมผสานอีหลีครับพี่น้อง ขนาดอยู่ข้างๆมะระเพิ่นนี่เพิ่นก็ปลูก อันนี้ใส่เนาะครับเนาะคะน้าบ่ครับ
ครับผม ผักกะจ้อนครับ
โอ้นี่พี่น้อง
ผักกะจ้อนก็มี คะน้าก็มีนะครับ
เป็นแถวเลย ก็ส่ำได้มะระเป็นพี่เลี้ยงบ่ครับนี่ เป็นร่มให้เพิ่นเนาะ
แม่นครับบังแดดเป็นร่มให้เพิ่น
นี่ครับโอ้ไอเดียดีแรงครับพี่น้องครับ ก็การพื้นที่พื้นที่เราบ่เสียเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ปลูก
เราก็แล้วแต่เราสิกล้า คะน้าเราก็มี กะจ้อนเราก็มีนะครับ
อืมครับครับ พี่น้องเห็นแล้วนี่โอ้คือปลูกหลายแท้นี่เพิ่นสนใจนี่ เข้ามาเอาได้อยู่บ่ครับนี่
ก็ได้ครับ
ครับผม
จะมาถามเบิ่งก็ได้ครับเป็นจั่งใด
อืมครับครับมีเบอร์โทรติดต่อบ่
มีครับ
เบอร์หยังน้อครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
เก้าหนึ่งเก้า
ครับผม
หกสองแปดหก
ครับ ทางหนึ่งมีเฟซอีกบ่ครับ
ก็มีครับ
เฟซชื่อหยังน้อ
ชื่อไอ้ สมชัย บุรกรครับ
สมชัยบุรกรเนาะครับเนาะ
ครับเป็นภาษาอังกฤษเด้อครับเด้อชื่อ
ครับผมหาอยากเข้ามาสอบถามว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ นี่ก็เข้ามาถามเบิ่งได้เลยครับเด้อ เบิ่งหน้าเพิ่นเฮ็ดอู้ตะออนซอนแรงเด้อครับเด้อ โซนทางบุญก็จะเป็น
เป็นบักถั่วครับ
บักถั่วบ่ครับ
ครับผม
โอ้ยสำพ้อ
ถั่วฝักยาวเรา
ครับ ได้มื้อละพันสองพันเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบิ่งครับ เอาพื้นที่แต่ก่อนนี่เป็นแบบใดครับอยู่นี่
ก็เป็นพื้นที่เรียบ เป็นไอ้ แต่กี้ธรรมดานี่ล่ะครับ
พื้นที่นาเราบ่ครับหรือเป็นไร่
เพิ่นก็ปลูกพื้นที่ไอ้ เป็นที่ไร่เรานี่ล่ะครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่
ครับผม เป็นที่โคกโคกแหน่ทางนี้
ครับ ครับ โอ้ ตรงนี้จะเป็นโคก
ครับ
ทางนี้ก็จะเป็นบักพริกเสริมไปตัวนี้ครับ
แม่นครับ ตัวนี้เป็นพริกหยวกครับ
โอ้ พริกหยวก
เสริมปลูกข้าง
ครับ
กับหอมปลูกข้างข้าง
อืม เราเฮ็ดตัวนี้ไว้แล้วเราก็จะได้
ครับ
โอ้ เฮ็ดเป็นพืชหมุนเวียนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม
ทางพู้นก็จะเป็นบักแตงเด้อพี่น้องเด้อ โซนทางพู้นพู้นพู้นครับเฮ็ดหยังบาด
แปลงบักพริกครับ
อืม
การปลูกพริกประมาณไร่กว่าแหละครับพริกฮอตเรานี่ล่ะ
ครับ อืมๆเอาคือขยันแท้ครับบาด
<laughs> ก็ธรรมดาล่ะครับ
<laughs> ครับ
อยู่บ้านเราจักสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ
ครับ อืมเบิ่งพี่น้อง
อยู่นำสวน
ครับผม เบิ่งครับเพิ่นอายเพิ่นก็ยังเป็นบ่าวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนขยันแรงครับผม
<chuckles>
นี่เบิ่งเลยโซนทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไถเราเองเลยบ่ครับเรามาไถนี่
แม่นครับ อันแรกจะเป็นรถไถใหญ่
อืม
แล้วก็นี่ก็ใช้รถไถน้อยเราเฮ็ดเป็นแปลงนะครับ
บ่ครับ โอ้ รถต๊อกเรานี่บ่ครับ
แม่นครับผม
อือ นี่บักถั่วเพิ่นกำลัง อู้ คืองามแท้ครับนี่
ครับผม
เราได้ใช้ปุ๋ยอิหยังบ่ครับนี่
ก็มี ไอ้ ชีวภาพเราธรรมดานี่ล่ะครับ
อ๋อ ครับๆเราก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ได้ฉีดกันแมลงหยังบ่ครับนี่
ก็ฉีดอยู่ครับช่วงนี้ แมลง เราก็ฉีดธรรมดากันนี่ล่ะครับ
โอ้ ครับ เพราะว่ามะถ้าบ่ฉีดก็บ่ได้เนาะ
เพื่อมัน แม่นครับผม
เบิ่งแมลงหลาย
ช่วงแมลงมันหลาย
ครับ บักถั่วนี่ก็
เราก็ได้ฉีดแหน่
ขายโลละจักบาทครับบาดบักถั่วเรานี่
เพิ่นมารับโลละ ไอ้ สามสิบครับ
อ๋อ ครับผม ในสวนเรานี่มะระแล้วก็ อั่น บวบเหลี่ยมนี่ อันใดแพงกว่าหมู่ครับบาด
ก็เป็นมะระนี่ล่ะครับ
โอ้ มะระแพงกว่าหมู่
ครับผม
ครับผม มะระนี่จะเป็นโลละจักบาทครับถ้าเราขาย
มันจะตกถูกโลละยี่สิบ ยี่สิบหน่อยหน่อยล่ะครับ ยี่สิบกว่าบาทนี่ล่ะครับ
อ๋อ ครับครับ เราก็ใส่ถุง
แม่น ถุงละห้าโล
แพ็ก ห้าโล
ครับผม
ครับผม นี่เบิ่งเลย เวลานั้นเพิ่นก็ว่าแต่เราเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มารับซื้อฮอดสวนเลย
ครับผม ครับผม
ครับบ่ต้องกลับตลาดยากเลย
บ่ต้องกลับตลาดยากครับ เพิ่นแล่นมารับเอง
ครับ อืมย้านตั้งแต่
เพิ่นรู้ว่าเรามีของ
ครับ ย้านแต่เราบ่มีของให้เพิ่นเนาะ <laughs> โอ้
<chuckles> ย้านแต่มีของ อา ครับผม <chuckles>
สุดยอดแรงครับพี่น้อง เบิ่งโซนทางพี้ เข้าท่าแรงเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ครับผมนี่ เลย เฮ็ดผู้เดียวบ่ครับนี่
เฮ็ดกับไอ้แฟนเพิ่นครับ
โอ้ครับ
สองคน
ครับผม นี่เฮ็ดหมุนเวียน เราได้เฮ็ดนานำบ่ครับนี่
ก็ บ่ค่อยมีดอกครับ นาก็อยู่พู้นล่ะครับ อยู่นา นาบ่ค่อยหลาย
โอ้ เราเอามาเป็นไร่หลายดีกว่า
ครับ อาครับเรามาเน้นไอ้พืชผักเราหลายกว่าครับ
ครับ โอ้ ครับครับ ตรงนี้ก็คือเราก็จะมาอยู่ไร่เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ มาอยู่พี้เลย
แม่นครับ
ครับผม
ออกมาอยู่พี้เลยล่ะครับ
อืม
บ่ค่อยอยู่ในบ้านดอก <laughs>
คุมื้อนี้ ครับ <laughs> อยู่พี้สบายกว่าเนาะ
ครับแม่นครับ
คุมื้อนี้บ่ค่อยเข้าในบ้านเลย
แม่น แม่น <chuckles>
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับ อู้ ตอนซอนแรง โซนทางพู้นอ้ายเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นโคกหนองนาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่กำลังปลูกต้นกล้วย เลี้ยงปลานำบ่ครับ
แม่นครับ
ผสมผสานเด้อพี่น้องเด้อ
ผสมผสานกันไปครับ
อู้ งามงามครับผม ตรงนี้ก็คือเราก็จะออกมาจากทุ่งพายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ทุ่งพายนะทางลัดไปไสเนาะครับ
ทางทางลัดขึ้นมาทางโค้งบ้านหนองบัวไชยวานครับ
โอ้ ขึ้นโค้งหนองบัวไชยวานแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ครับผม อู้ สุดยอดสุดยอดครับ ได้ไอเดียดีแรงครับ อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ประมาณ เฮ็ดประมาณจักปีแล้วครับ มาเฮ็ดหมุนเวียนอยู่นี่
ก็เฮ็ดได้หลายปีอยู่ครับ สองสามปีนี่ล่ะครับ
ครับ อืม
เฮ็ดพืชหมุนเวียน แต่กี้ก็เป็นปลูกบักพริกอย่างเดียวหลายกว่า
ครับ โอ้ เราเฮ็ด
นี้มาก็ปลูกไอ้ผักเดียวแม่นครับผม
เชิงเดี่ยวแม่นบ่ครับแต่กี้ ครับ
บัดนี้มาเพิ่นก็ผสมผสานกันแหน่เพิ่นว่า
สู้ อืม ครับ
ได้หลายอย่าง
สู้ผสมผสานบ่ได้เนาะ
แต่การแม่นครับ
ครับผม คือจั่งเห็นเลี้ยงงัวนำแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้ เราก็ได้ฝุ่นงัวมาใส่นี่นำแหน่
เลี้ยงวัวได้ฝุ่นงัวมาใช้นี่ล่ะครับ
โอ้ นี่ครับ
เราก็ประหยัดต้นทุนเราไปอีก
ครับครับ นี่ครับผมก็ประหยัดต้นทุนลงไปหลายเลย โซนทางพู้น บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วครับผม ที่เบิ่งเลยก็สิมีสวน เพิ่นเฮ็ดสามอย่างพี่น้อง สามอย่างสี่อย่าง ฮ้วย บ่ว่าแต่สามอย่างสี่อย่างเด้อเนาะอ้ายเนาะ
นะครับ หลายอยู่ครับ <laughs> พืชผักสวนหลายอย่างครับ
ครับ <laughs> ผสมผสานแรงเลย ไล่บ่ทั่วเลยพี่น้อง นี่ครับ อู้ ตาออนซอนแรงครับผม ผู้ใดอยากเฮ็ดนี่ก็ลงมือทำเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นี่เบิ่งเลย สุดท้ายนี้อ้ายจะมีหยังฝากบ่น้อครับ ห่าผู้เพิ่นกำลังอยากเฮ็ดคืออ้ายนี่ครับผม
ก็คืออยากเฮ็ดก็ เราก็ ถ้าคิดก็คิด อย่าคิดโดนครับ เราก็ฟ้าวลงมือเฮ็ดทำเลย
ครับผม
มันจั่งได้เห็นผลเร็ว แต่ถ้าแต่ช้าปึ๊บมันก็สิบ่ทันเขาอะนะครับ
อืม ครับผม
มันก็เป็นสภาพอากาศ เราก็ศึก ค่อยศึกษาไปนะครับช่วงนี้
อืม ครับ ๆ
ครับ มีหยังก็เข้ามาหาได้เด้อครับเด้อ
ครับผม ก็มาปรึกษาอ้ายเนาะ
อา ครับ ครับผม
ก็มีเบอร์โทรอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยามหยังก็โทรปรึกษาเพิ่นว่าปลูกมะระจั่งใดน้อจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ว่าตั้งแต่เราปลูกแล้วตลาดบ่ยากเนาะครับเนาะ
แม่นครับเพิ่นแล่นหาซื้อเองโลดซุมื้อ <chuckles>
ครับผม อืมเราบ่ได้แล่นไปหาตลาดยาก
แม่นครับเพิ่นมาหาเอาอยู่สวนเลย
ครับผม อืม เอ้า คุมื้อนี้มีแต่เงินเข้ามาหาเราติซั้นครับนี่
อา ก็ <laughs>
<laughs> โอ้สุดยอดแรงเนาะครับเนาะ
เออ
นี่ครับผมบ่าวน้องก็พาพี่น้องเข้ามาเล่นนำอ้ายเพิ่นแล้วครับผม ก็ได้ความรู้หลายหลายอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องเนาะครับเนาะ ผู้ใดงบบ่หลายก็เฮ็ดแบบคืออ้ายนี่เพิ่นได้ครับผม เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ครับผม นี่ใช้งบบ่เกินหมื่นบ่อ้ายนี่
บ่เกินดอกครับ
อืม นี่เราใช้งบบ่เกินหมื่นแต่ว่าเราได้คืนมา
ก็ เราก็จะได้คืน
เป็นแสน <laughs> ครับผม
ไอ้เป็นหมื่นเป็นแสนนั่นล่ะครับ <laughs>
สุดยอดแรงครับผม
อา ครับ
บ่าวน้องก็พาพี่น้องเข้ามาเล่นนำอ้ายเพิ่นแล้วครับผม ก็ได้ความรู้หลายหลายอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆครับที่ให้ชมสวนเนาะ
ครับ อา ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ